เออ
โอ้โฮ
คุณแม่อยู่พิษณุโลกไหม
อ่ะเห็นของอร่อยแบบนี้
โอ้ แม่ผมลำบากอีกแล้ว
<laughs> แม่ทำได้เพื่อลูกล่ะคุณ
เออ
งั้นลูกก็ต้องทำเพื่อแม่บ้างพาแม่ไปกินของอร่อยๆอย่างขนมเบื้องโบราณที่จังหวัดอุทัยธานีบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดอร่อยไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะแล้วคุณดูเขาบอกราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น
จ้ะ เฮ้ย ยี่สิบ เองอะ
ถูกอกถูกใจจริงๆร้านเล็กๆร้านนี้นะคะคือร้านขนมเบื้องโบราณท่านรองปรีชาสาขาสองค่ะตั้งอยู่ข้างถนนสายหลังตำบลเกาะเทโพอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีเอาง่ายๆว่าเลยวัดเกาะเทโพมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะมาถึงก็มาเจอกับคุณปรีชาเสงดีซึ่งเป็นอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเทโพนี่แหละท่านบอกตอนเนี้ยไม่ละไม่ทำละ
อะ
มามาจับกระทะดีกว่าจับกระทะ
เออ
เออ
ทำขนมเบื้องดีกว่าเพราะขนมเบื้องโบราณที่ได้มาเนี่ยเป็นสูตรของคุณแม่จะใช้แป้งข้าวเจ้ากะทิและเกลือผสมกันนะฮะทำเป็นแป้งส่วนไส้บอกเลยนะว่าเปิดเผยให้ทราบกันเลยว่ามีอะไรบ้างส่วนประกอบคือมะพร้าวเอามาขูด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 ผัดกับน้ำตาลกระเทียมพริกไทยถั่วลิสงคั่วผักกาดเค็มเต้าหู้ผักชีและถั่วงอกอ่ะเมื่อได้เครื่องครบแล้วไปทำกันการทำขนมเบื้องของเขาไม่เหมือนที่อื่นคือเขาจะใช้กระทะทอดไข่แบบนี้ค่ะเหมือนกระทะจีนเนี่ยเอามาตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะจากนั้นก็เทแป้งบางๆลงไปแล้วก็ตักเครื่องเคียงใส่ลงไปรอให้แป้งเนี่ยกรอบพอได้ที่แล้วเนี่ยยังไงเราก็ค่อยๆขูดออกมาขูดให้เป็นแผ่นออกมาจากนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมใจเย็นนิดนึงนะเพราะว่าช่วงจังหวะของการรอเนี่ยมันสำคัญมากถ้าไฟแรงเกินไปก็ไม่ได้
อา ครับ จริง
ค่ะ
แล้วเนี่ยถ้ามืออาชีพทำออ้กมาจะได้กระทงออกมาแบบสวยแบบ
โอ ย
อ๋อ
นี้เลย
น่ากินม
อุ๊ย
วางไว้วางไว้ใส่กระดาษไว้นะคะ
าก โอ้ยอยากได้น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มอะไรนะ
ครับ อาจาด
เออ
เอออ่ะกินเสร็จสรรพกันให้พร้อมนะคุณผู้ชมเขาขายแค่ชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้นเองแต่ถ้าจะใส่ไข่ด้วยก็เพิ่มไปอีกสิบบาทเป็นสามสิบบาทเท่านั้นสำหรับน้ำจิ้มอาจาดนะคะก็จะมีส่วนผสมของน้ำส้มสายชูน้ำตาลพริกดองแตงกวาคือกินคู่กันและอร่อยอร่อยถูกใจลูกค้าบอกโอ้ยมาซื้ออีกได้ไหม
โอ้ เออ ๆ ๆ เออ
ได้จ้ะร้านเขาเปิดหกโมงเช้าถึงอ่าสิบเอ็ดนาฬิกา
ค่ะ
เฮ้ย
แค่ช่วงเช้านะแป๊บเดียวหมดนะเพราะฉะนั้นบอกต่อเลยว่าถ้าใครสนใจนะคะโทรมาโทรมาเลยโทรมาจองไว้ก่อนเราขึ้น
ครับ
จ้ะ
เบอร์ไว้ให้แล้วที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับ
โอ้ยน่ากินเนาะ
โอ้น่ากินอะ ขนมเบื้องแบบกรอบ ๆ แบบเนี้ย
ใช
มันไม่ง่ายนะในการทอดแป้งให้มัน
่
เออ
กรอบแบบเนี้ย
ไม่ง่ายเลยอ่ะ
โอ้
มาเรื่อง